มาสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PhotoExE วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Friday Night Funkin' shggy นะครับ shggy จะมากลับมาอีกครั้งแล้ว กลับมาอีกครั้งอ่าเขามีคำเตือนด้วย มีแสง flashlight ถ้าถ้าโจทย์มันมีมากเกินไปแนะนำให้ใส่แว่นออฟตัส แนะนำให้ใส่แว่นออฟตัสนะ อ่า option option ต้องปรับด้วย ถ้าใครสู้ไม่ได้ปรับ option ใครสู้ไม่ได้ปรับ option นี่ control control ก็ปล่อยไว้เหมือนเดิม ถ้าใครอยากจะทำให้มันง่ายขึ้นก็แล้วแต่ อันนี้ห้ามปรับเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะสับสน ห้ามปรับนะครับ เดี๋ยวมันจะสับสนไปมา ถ้าเราไปเข้าเนื้อเรื่องกันต่อเลย เป็น Shaggy retrospecter เพลง God Eater ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เร็วดิ เร็ว เร็ว เร็วดิอ่าแบบนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ดีนะ มาแล้วไอ้ยอียฮาดาดาดาอี
Three,
นี่นี่แกใช้พลังไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แกน่าจะใช้ประมาณสัก พี่แกน่าจะใช้ ใช้พลังประมาณ อาอาอีโอบีบาโบบาโบบาบีบาบา พี่แกน่าจะใช้ประมาณสักประมาณสัก สัก ศูนย์จุด ศูนย์ สิบเปอร์เซ็นต์ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเนี่ยกันแน่ น่าจะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่กันแน่ เราไปดู พี่แกน่าจะใช้ประมาณศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แหละ หรือว่ามากกว่านั้นก็คือประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ นี่ไงก๊อกสองมาแล้ว โอ้โหยังยังหมุนติ้วอีกไม่รู้ว่าออฟถ้าจะไม่หมุนติ้วเลยก็คือปรับ option ตรงไหนเนี่ย ร่างเทพมาแล้ว นี่ต้องนั่งสแปมไปยันจบเลย นี่ต้องนั่งสแปมไปยันจบเลย เดี๋ยว shaking screen แล้วมันมีใน option หรือเปล่า น่าจะใช้พลังตั้งสองเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ จะเล่นให้ดูเลย เดี๋ยวมันจะเห็นเดี๋ยวมันจะเห็นหน้า Windows โอ้โหขยับจนเห็นหน้า Windows ไปหมดแล้วเนี่ย ขยับจนเห็นหน้า Windows ไปหมดแล้วเนี่ย น่าจะใช้พลังทั้งหมดสามเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง รีโพ god eater god eater รีโพ แน่จริงก็รัวมาดีแน่จริงก็รัวมาดีอ่าอ่าเห็นเด็กตอบน้อยลงแล้วโอ้โห มันโอ้โห เมื่อไรจะเลิกหมุนละทีเนี่ย หมุนติ้ว โอ้โห กรุณากลับด้านโทรศัพท์มือถือแล้วจะได้เห็นเนี่ยอย่างเต็มตาเลยอันนี้อ่านไม่รู้เรื่องหรอก Amazing เยี่ยมมากๆเลย เมื่อกี้พูดว้าวด้วยแต่ว่าข้ามไป อืมให้อ่านไปเพราะว่าคนแปลแปลบิบบอบแบบ บิบอบ shggy มา โอ้โห รอบนี้ shggy ใช้พลังครั้งใหญ่เลยนะ ใช้สองเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งก็มีแค่นี้แหละนะครับสำหรับ วี เอส shggy ใน God Eater อืมเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้จะไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย